สวัสดีค่ะ น้องหอมเมืองเดินนะคะ วันนี้น้องหอมเมืองเดินก็อยู่ที่สามเหลี่ยมทองคำนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็รอบๆก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ เราอยู่ริมฝั่งของ รอบๆตอนเช้าเขายังไม่มีขายของนะคะ เพราะว่า เพิ่งเช้านะคะ แล้วก็ไอ้ที่ด้านนี้เราก็จะมีโรงแรมแล้วก็มีเซเว่นเลยนะคะ เรามาจองที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวกันต่อนะคะ
โอเค อันนี้ก็คือที่โรงแรมบัวคำริเวอร์ไซด์นะครับ ริมโขงเลย แล้วก็ ราคานี่คือ 750 นะครับ ห้องหนึ่ง ถ้าเป็นที่เป็นเขาเรียกว่ามองเห็นวิวเนี่ย ก็จะประมาณ1,000ครับ ก็มีขนมปังกาแฟให้ทานตอนช่วงเช้านะครับ ก็สามารถทานได้ เนี่ย แมวนี่ริมโขงครับ ริมโขง ครับเป็นบรรยากาศริมโขงนี่ที่ บรรยากาศริมโขง พาไปนะครับ มาน้องหอมเดินดิ
อยู่
น้องหอมมือใหม่หัดพูด ก็จะงงๆหน่อยนะครับ
ตอนนี้เราจะไปที่ริมโขงกันนะคะ
ริมโขง
ใช่ไหมคะริมโขง
ริมโขง
ริมแม่น้ำโขงอย่างนี้หรือเปล่า
นี่ก็จะเป็น อันนี้เขาก็จะมีแผนที่ประเทศไทยให้ ทางด้านนี้ก็จะมีเปิดพิสดาร ก็จะมีอาหารต่างๆนานาเนี่ยครับ เขาจะมีต้องลองมาทานนะครับ เปิดพิสดารครับ ครับ มันก็เปิดตรงไหนผมก็ไม่รู้เปิดพิสดารเราได้โล่ อันนี้ก็จะเป็น รูปแผนที่ประเทศไทย แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ตรงดำๆข้างบนด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น
โอ้บนนู้นเนาะเพราะเราอยู่ที่ตรง
ใช่ๆเดินไปแล้วนั่นเรือที่เขาจะไป ลาวนะครับ เช้าๆนี่เดิน เนี่ยเรือจอดอยู่ข้างใต้นี้จะเป็น ร้านอาหารด้วยนะครับ ข้างล่างเนี้ย อันนี้ก็เป็นริมโขงเลย ริมโขง ริมแม่น้ำโขงครับ แล้วฝั่งนู้นก็ทำ ทางลาวเนี่ย ทางประเทศจีนได้รับสัมปทาน
โอ้ย
จากประเทศลาวใน 99 ปีนะครับ ก็คือ3ชั่วอายุคนเลยครับ นะเขามีเรือเร็ววิ่งไป ตรงนี้คือพระพุทธรูปเลยนะครับ พระพุทธรูปแล้วก็ ทางนู้นหลังคาแดงๆตรงนู้นคือ พาราไดซ์ของพม่า ฝั่งซ้ายฮะที่เลยพระพุทธรูปไปเนี่ย ไปตรงนู้นเนี่ยจะเป็นโรงแรมพาราไดซ์ก็คือบ่อนพาราไดซ์ของพม่าเป็นบ่อนการพนันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ่อนการพนันของประเทศลาว และแนวนี้ที่กำลังก่อสร้างทั้งหมดเนี่ยฮะจนกระทั่งถึงตรงแนวตึกด้านนู้นแล้วรวมตึกตัวนี้ เป็นสัมปทานของประเทศจีน เขา ประเทศลาวให้สัมปทานประเทศจีนทั้งหมด 99 ปีก็คือ 3 ชั่วอายุคนนะครับ ตอนเมื่อวานเราไปเที่ยวเนี่ยเที่ยวตรงนู้นเลยนะครับเป็นทางขึ้นเป็นขายของขายตลาดเลยขายของกระเป๋าอะไรแบรนด์นงแบรนด์เนมอะไรเงี้ยครับ ก็มีสวยๆ คลิปก่อนหน้านี้นะครับตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะ เดินทางไปรับเจ้าพ่อ เราจะเดินทางไปรับเจ้าพ่อ
ได้หอมเห็นตรงนี้สวย
เดี๋ยวน้องหอมก็จะพามาดู นี่ครับ
ที่แบบว่าไอ้เนี่ย
ความสวยงาม
โอ้ ที่เขาวาด
นี่มันเป็นภาพวาดนะครับ
ภาพวาดอ่ะมัน
เขามีคนมาวาดกัน
รู้สึกมันสวยงามมากเลยอ่ะ
นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับภาพใหญ่ๆ
จริงๆนะคะคือแบบว่าดูดิเขาเขียนแบบว่าละเอียดมากเลยนะภาษาสีอะไรอย่างเงี้ย
ภาพใหญ่ๆนี่นะครับนี่ เป็นภาพใหญ่เลย
ใช่
ภาพใหญ่
ชอบอ่ะ โอ้มีหลายแบบเลยเนาะ
นี่ครับเป็นภาพสวยงาม นะครับสวยมากเลยก็จะมี ยงโนนครไซบุรีศรีเชียงแสน หิรัญนครเงินยางสุวรรณ โคมคำนะครับมีน้ำเงี้ยวอาหารดีๆแปลกๆอะไรเงี้ยครับอาหารน่ะมันก็จะมีป้ายบอกไว้นะว่าไปที่ไหนบ้างนี้เขาก็มาถ่ายกันชิคๆกันครับนี่ตอนนี้ฝรั่งมากันเต็มเลย จอดรถเดี๋ยวผมจะต้อง
รถทัวร์
ไปเลื่อนรถเหมือนกัน ครับอันนี้ก็คือหน้าโรงแรมเราอ่ะที่รถทัวร์จอดนะครับ
ค่ะ
บัวคำดีครับจริงๆแล้วที่นอนดีมากเลยน้ำอุ่นดีทุกอย่างดีหมดครับ
เดี๋ยวเราจะไปรับพ่อกันนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปรับเจ้าพ่อของน้องหอม ที่บ้านเพื่อนเขาครับพอดีเขาไม่นอนด้วย เขาอยากจะไปเมาส์มอย เขาว่าคำว่าเมาส์มอยคงคุยกันนะ นั่งคุยกันนอนคุยกันอะไรเงี้ยเมาส์มอยครับ
เจอเพื่อนเก่า
เจอเพื่อนเก่าวันนี้ฝรั่งเขามาเที่ยวกัน บริษัททัวร์ก็พาฝรั่งมาเที่ยว นะครับมันก็คือไปฝั่งนู้น
ตอนนี้เราก็ออกจากโรงแรมแล้วนะคะ เพื่อที่จะไปรับเท่าปู่นะคะ เท่าพ่อนะคะ ตอนนี้เราก็ออกมาแล้วนะคะ เพื่อที่จะไปรับเท่าพ่อนะคะเท่าพ่อนอนบ้านเพื่อนนะคะ ไม่ได้มานอนกับน้องหอมนะคะ ตอนนี้น้องหอมก็จะไปรับนะคะ รับแล้วก็จะไปเที่ยวต่อนะคะ ตอนนี้รถเยอะมากเลยนะคะ อันนี้อยู่ที่สามเหลี่ยมทองคำอยู่นะคะ อันนี้เราก็กำลังเข้าไปนะคะ เข้าบ้านเพื่อนเท่าพ่อเขาจะอยู่ในซอยนะคะ เราต้องเข้าไปที่ตรงในซอยนะคะ ตอนนี้เราก็จะเลี้ยวเข้าไปในซอยแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะเข้าไปรับนะคะ ตอนนี้น่าจะนอนรออยู่มั้ง เพราะว่าเช้า มาเช้าเลยนะคะ จะไป
เมา
ได้ไหมเนี่ย รถมันมาคันหนึ่งอ๋อไปได้เนาะ ทางมันเล็กมากเลยนะคะ ทาง เข้าบ้านเพื่อนเท่าพ่อนะคะ ตอนนี้เราก็เข้าไปแล้วนะคะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าถ้าพ่อนั่งรอตรงไหนนะคะ นั่งรอหรือว่านอนรอก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่า เมื่อคืนคือ คุยกันทั้งคืนนะคะ คุยหรือว่าดื่มอะไรไม่รู้นะคะ ตอนนี้ก็คือเข้ามาข้างในแล้วนะคะ ตอนนี้น้องหอมก็มารับท่าพ่อนะคะ ตอนนี้ท่าพ่อก็นอนรอน้องหอมอยู่นะคะ ปู้ว่า
มาวันจุละ
ว่า ไอ้ผู้นอนไปแต่เจ้าอะค่ะ
เลยอะ
มึงเนี่ย
เต็มที่เลย
เอา ในว่ากินน้ำลิบใจว่ากินเหล้า น้ำลิบติเตเหรอลิบเตลิบนา
ครับ
มึง
ยาตันพ่อเฒ่าจังกันได้ก็คือกะหาเนี่ยมันจัดกะหานี่เนาะ
เยอะยาเยอะ
เออ ยาก็มาหาบ่
ครับ
ญาติเยอะ
เต็มเลยเออยา
อ๋อ
ว่า
ญาติพ่อเยอะ
ญาติเต็มไปหมดเลยอะครับ
เต็มหมดเลย
ดี
มันไม่
ดีครับ
เป็นไร
ครับเขา
ไม่